มะเขือเทศนะครับ นอกจากจะช่วยบำรุงผิวให้ดีแล้วนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังกินเยอะๆ ระวังเป็นนิ่วได้นะครับผม ประโยชน์ของมะเขือเทศนะครับ หนึ่ง ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้นะครับผมกินมะเขือเทศแล้วดีมากๆนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอวัยนะครับ ช่วยลดริ้วรอยนะครับผม และก็ยังช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะครับ เวลาเราดื่มน้ำมะเขือเทศนี่ช่วยได้เลยนะครับ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต่างๆให้กับร่างกายนะครับ มีวิตามิน เอ สูง ช่วยบำรุงสายตา มีวิตามินซีสูงนะ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันนะครับผม แล้วก็ยังมีเบต้าแคโรทีนสูงนะครับ ฟอสฟอรัสสูง พวกนี้ช่วยบำรุงร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วยเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ และก็ยังช่วยในการรักษาสิวได้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสิวนี่กินมะเขือเทศดีมากๆ แล้วเชื่อไหมครับว่าตัวมะเขือเทศหรือว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยเวลานำไปปรุงอาหารสามารถช่วยลดกลิ่นคาวได้ด้วยนะครับ และข้อควรระวังในการรับประทานมะเขือเทศล่ะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าเราทานตอนท้องว่างๆนะครับ แล้วทานเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะมีกรดในกระเพาะอาหาร หรือว่าทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ครับ หรือว่าถ้าเรากินติดต่อกันเป็นเวลานานสม่ำเสมอสม่ำเสมอมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เสี่ยงเป็นนิ่วในไตได้นะครับผม เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็ต้องระวังด้วยนะครับ เวลากินมะเขือเทศแล้วปกติคุณผู้ชมเนี่ยเอามะเขือเทศไปทำเมนูอะไรกันบ้างครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ